ศัตรู คิดร้าย คิดไม่ดี สะท้อนกลับด้วยมนต์พระกาฬ วิชานี้ว่ากันว่า ใครที่คิดร้าย ใครที่ทำชั่ว พอเข้ามาใกล้ถึงกับต้องถอยร่นไปเอง เพราะมนต์พระกาฬคืออาถรรพ์เวทที่ไม่เพียงแค่ป้องกัน แต่สะท้อนทุกสิ่งที่ไม่ดีกลับไปยังต้นทางอย่างสาสม ในหมู่นักสะสมวัตถุมงคลต่างรู้กันดี ว่าของที่ลงมนต์พระกาฬเน้นไปที่การปกป้องและการสะท้อนกลับของได้แบบมีพลังมืดแฝงแสงธรรม ทำให้ใครที่มีไว้บูชาเหมือนมีกรอกที่มองไม่เห็น คอยคุ้มกันทั้งภูตผี มนต์ดำและแม้แต่คนที่คิดไม่ซื่อ หนึ่งในความเชื่อตำนานของมนต์พระกาฬอีกด้านหนึ่ง ย้อนกลับไปในความเชื่อโบราณ มีการกล่าวถึงพระกาฬชัยศรี เทพผู้สะกดความตายกับมนต์สะท้อนกรรมแห่งยุคโบราณ ในขบวนเสด็จแห่งพญายมราช เทพพระเจ้าแห่งความยุติธรรม มีหนึ่งองค์ที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้า แต่กลับต้องเผชิญเมื่อถึงคราวหมดกรรม องค์นั้นคือพระกาฬชัยศรี เทพพระเจ้าผู้มีหน้าที่นำวิญญาณสัตว์โลกสู่แดนปรโลก เป็นบริวารของพญายมโดยตรง ทรงพาหนะเป็นนกแสกหรือนกเขาแมว นกที่คนโบราณหวาดกลัว เพราะหากมันบินมาเกาะหลังคาบ้านใคร นั่นอาจแปลว่า คนในบ้านกำลังจะตาย พระกาฬชัยศรีมีเทวลักษณะสี่กร กรหนึ่งถือดวงไฟ สื่อถึงไฟธาตุหรือดวงวิญญาณของมนุษย์ กรหนึ่งถือบ่วงบาศเครื่องมือจับวิญญาณ กรหนึ่งถือพระขรรค์อาวุธของเทพผู้เด็ดขาด อีกกรอาจทำท่าประทานพร หรือแสดงอำนาจเหนือความตาย ในกรุงเทพยังมีรูปเคารพของพระองค์ประดิษฐานอยู่ณศาลเจ้าผู้หลักเมือง แต่น้อยคนจะรู้ว่า เทพผู้เคร่งขรึมองค์นี้คือจิตวิญญาณเบื้องหลังมนต์พระกาฬอันลึกลับ มนต์พระกาฬอาถรรพ์แห่งเวทสะท้อนกรรม มนต์พระกาฬไม่ใช่เวทที่ใช้ขอพรหรือขอให้ร่ำรวย แต่มันคือเวทที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุ้มครองคนดีและสะท้อนความชั่ว ใครที่พกเครื่องรางวัตถุมงคลที่ปลุกเสกด้วยมนต์พระกาฬจะเหมือนมีด่านพลังลึกลับคอยสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปทันที หากใครคิดร้ายวางของต่ำใช้มนต์ดำใส่ สิ่งนั้นจะย้อนกลับไปหาผู้กระทำโดยไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากใครเลย แต่มนต์นี้มีเงื่อนไขที่เคร่งครัด ใครที่เรียนวิชามนต์พระกาฬ หรือพกของที่ลงมนต์นี้ไว้ ต้องระวังคำพูดอย่างที่สุด เพราะเมื่อจิตเชื่อมกับพลังของพระกาฬชัยศรีแล้ว คำที่พูดออกมาจะมีอำนาจเหนือกว่าคนทั่วไป ถ้าหลุดด่าลูก ด่าคนใกล้ตัวด้วยอารมณ์ สิ่งที่พูดจะกลายเป็นจริงทันที นั่นจึงเป็นเหตุผลที่วิชานี้ถูกสงวนไว้ในหมู่อาจารย์ใหญ่ ผู้ที่ควบคุมจิตได้เท่านั้น ถึงจะรักษามนต์นี้ไว้ได้อย่างบริสุทธิ์ มาพบกับเหรียญมนต์พระกาฬที่สร้างตำนานให้ผู้ศรัทธามาแล้วมากมาย ดังต่อไปนี้ เหรียญมนต์พระกาฬหลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท มนต์พระกาฬสะท้อนกลับ เทพทรงดล มนต์มหากาฬสถานกลับ ใครเล่นลับ หลังศิษย์กู เดี๋ยวรู้ผล เทพประธาน มนต์พระกาฬบันดาลดล ย้อนกลับจนมันย่อยยับให้ดับดวง เทพทรงดล มนต์มหากาฬสถานช่วย ศิษย์กูด้วยเถิดมหากาฬสถานย้อน ใครคิดร้ายศิษย์ของกูให้ร้าวรอน จงสะท้อนย้อนตีมันให้บรรลัย มหาสะท้อนย้อนสถานมหาการเกิด มนต์ชั้นเลิศด้านดำดับให้อับสูญ พ่อกวยเสกฤทธิ์แรงร้ายทวีคูณ ใช้เกื้อกูลเหล่าศิษย์กู พระครูกวย สอง เหรียญรุ่นแรกมนต์พระกาฬหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน เหรียญนี้หลวงปู่หมุนทิตะสีโล มอบหมายให้พระมหาปิ่นเจ้าอาวาสวัดบ้านจานเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง และหลวงปู่ปลุกเสกตลอดไตรมาสก่อนทำพิธีปลุกเสกใหญ่ครั้งสุดท้ายวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่กล่าวไว้ว่า ผู้ใดคิดร้าย ผลร้ายนั้นย่อมสะท้อนกลับ แม้เพียงคิดเป็นศัตรู คนคิดก็แย่ เหรียญรุ่นนี้เป็นเพียงรุ่นเดียวที่หลวงปู่ได้บรรจุมนต์พระกาฬสะท้อนกลับไว้อย่างเต็มพลัง ยันด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธง หมายถึงชัยชนะและแพ้ไม่เป็น พุทธคุณครอบจักรวาล กันภัย สะท้อนคุณไสย หนุนดวง แคล้วคลาด มหาอำนาจ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนมีพลังจิตสูง จนว่ากันว่า เหล็กธรรมดาเสกจนเป็นเหล็กไหล พลังสะท้อนครอบคลุม ยี่สิบถึงสามสิบ วา รอบตัว วาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุน ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชา จะหมุนโชค หมุนลาภทำมาค้าขึ้น ไม่มีวันจน เจริญรุ่งเรือง ลาภยศสรรเสริญ ขอให้เป็นคนดี คิดดี ทำดี แม้ฉันตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายเท่า น้ำลาย ไอปาก ลมปราณ ที่เป่าลงไป ครบเครื่อง เป็นองค์พระดีทั้งนอก ดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดินให้ลือเลื่องถึงเมืองแมน สาม เหรียญมนต์พระกาฬรุ่นแรก มนต์พระกาฬสองแผ่นดิน ของพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง บวงสรวงสองแผ่นดิน ต้นกำเนิดเมืองหนุมาน ณ ประเทศอินเดีย ตั้งธาตุพลีมวลสาร เมืองมหาเทพ หนุมาน จุดเริ่มต้นรามเกียรติ์ วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีปลุกเสกมวลสาร ณ วัดไทยสารนาถ มฤคทายวันมหาวิหาร เมืองพาราณสี รัฐยูพี ประเทศอินเดีย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมธร ประกาศสิทธิ์ ชุตินทโร รองประธานมูลนิธิพระราชวัชรวิทยาคม พระสุมังคลิโก ภิกษุชาวอินเดีย ร่วมสวดรวมสี่รูป เสกมวลสารด้วยบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีอัญเชิญพระอุปคุตและพิธีพุทธาภิเษกสวดทิพมนต์หลวงนำฤกษ์รุ่นมนต์พระกาฬ วัตถุมงคลรุ่นมนต์พระกาฬ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง สี่ เหรียญมนต์พระกาฬ ปราบภัยรี หลังหนุมาน หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ปี สองห้าห้าเจ็ด ต่อโค้ดและหมายเลขกำกับ เป็นเหรียญที่แกะบล็อกออกมาได้อย่างสวยงามอ่อนช้อยมาก ด้านหลังเป็นรูปหนุมานสี่กรเชิญธง ในว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ บรรจุคาถามนต์พระกาฬที่กลับร้ายให้กลายเป็นดี เป็นมนต์สะท้อนกลับสำหรับคนที่คิดร้ายจะกลับกลายเป็นทางตรงกันข้าม พิธีพุทธาภิเษกณวัดบ้านไร่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าห้าเจ็ด เหรียญมนต์พระกาฬปราบภัยรี พุทธคุณเด่นในเรื่องความเจริญรุ่งเรือง เมตตามหานิยม สะท้อนมนต์ดำ สิ่งไม่ดี ป้องกันภัย แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวง ห้า เหรียญมนต์พระกาฬ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เทพทรงดล มนต์มหาการ สถานกลับ เหรียญมนต์พระกาฬ หลวงปู่เมตตาเขียนยันลงจีวร ใช้คลุมเสก เก็บให้ดีนะครับ ใครที่มาคิดร้ายทำร้ายกับผู้ที่มีวัตถุที่ลงด้วยมนต์พระกาฬนั้น ไม่ได้ต่างกับผู้ที่หาเรื่องเหมือนเอาอาวุธมาทำร้ายทิ่มแทงตัวเอง มีแต่เละ มีแต่พัง พินาศชิบหายลงไป สืบสายครูอาจารย์ผู้สำเร็จวิชามนต์พระกาฬ หลวงปู่เฒ่าวัดค้างคาว หลวงปู่สุ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงปู่หมุน ท่านย้ำนักย้ำหนาว่า อย่าได้ไปยุ่งวุ่นวาย อย่าได้ไปหาเรื่องกับผู้ที่มีวัตถุมงคลที่ปลุกเสกด้วยวิชามนต์พระกาฬนี้ แค่คิดไม่ดีจะสะท้อนกลับทันที คิดมาก โดนมาก คิดน้อย โดนน้อย มหามนต์แห่งการสะท้อนกรรม ใครคิดร้าย ผลร้ายนั้นจะย้อนกลับ ใครส่งของต่ำ ของนั้นจะคืนต้นทาง แม้เพียงแค่คิดเป็นศัตรูก็จะแพ้ภัย สะท้อนไปตามกรรม และเหรียญมนต์พระกาฬคือเหรียญที่บรรจุมนต์พระกาฬเต็มสูตรด้วยพลังจิตที่อันเข้มขลัง ใครมีไว้ขอให้รักษาให้ดี ใครยังไม่มี ถ้าเจอของแท้อย่ารอ หามาไว้ป้องกันด้วย
สานิกัมมานี นยันติทุกขติน กรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุกขติ ปัจฉาตัปปติทุกขตัม ความชั่วย่อมเผาผลาญในภายหลัง ณตัมกัมมังกตัมสาธุยังกัตวาอนุตัปปติ ทำกรรมใดแล้วร้อนใจภายหลัง กรรมที่ทำแล้วนั้นไม่ดี
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป